สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญปั๊มเนื้ออัปปาก้า วันนี้มาศึกษาเหรียญปั๊มเนื้ออัปปาก้า เป็นเหรียญของ หลวงปู่มาวัดราชบูรณะ หรือพระครู อาคมสุนทรนะครับ วัดราชบูรณะ เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สร้างครั้งเดียวตอนหลวงปู่มาท่านอายุ เก้าสิบ ปี หลวงปู่มานี่ท่านเป็นพระเถรา คมที่ร่วมพิธีปลุกเสกวัดราชบพิตรปีแปดหนึ่งนะ เหรียญท่านเป็นเนื้ออัปปาก้า ปั๊ม เบื้องต้นเนี่ยจำใบหน้าแม่นๆ ใบหน้านะครับ ใบหน้าพระแม่นๆ พื้นเหรียญค่อนข้างตึง คมตามเบสิกดูเหรียญนะครับ แล้วก็ อยากจะจดจำอย่างเดียวที่ตัวปลอมในท้องตลาดทำไม่ได้คือตัวตัด ประมาณเก้า อ่า สามนาฬิกา ประมาณสามนาฬิกา สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาเราจะเจอเขี้ยว ตัวตัดจะมีเขี้ยว จุดนี้ จุดเดียวเลยนะครับ จุดเดียวเลย เหรียญค่อนข้างจะหนา ตัวปลอมจะบางนะ ตัวปลอมจะบาง ปิ้น ปิ้นรูหลังเยอะๆนะครับเนี่ย เหรียญ เหรียญก็จะมีปิ้นหลังเยอะๆ มีเนื้อปิ้นในเห็นไหมครับ แต่จุดจ่ายตังค์จริงๆ อยากให้ดูที่สี่นาฬิกาประมาณ สามถึงสี่นาฬิกา ตัวตัดจะมีเขี้ยวนะ โอเค จุดเดียว นะครับ ก็จะได้เหรียญแท้ โอเคครับ